ต้องคัดวันนี้ผมคัดให้เรียวพี่น้องครับ2ตัวได้หนึ่งแต่งนาช่องครับผู้ใดมักคือผมจัดตามพี่น้องครับผู้ใดมักสวน เอาละก็ที่เขาเรื่องไว้พี่น้องครับผมขอคนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งหัวใจพอนะครับเมื่อนี้พี่น้องครับนายมังสุรินทร์ขอรายงานตัวส่วนผู้ใดครับผมที่มองหาตามหาครับที่นี่ครับครบจบเรื่องมวยบวกฟังมวยหูฟรีๆนะครับรับรองที่นี่ครับปลอดภัยหายห่วงให้คุณพี่ครับไปที่หน้าโปรไฟล์ผมไปเลยเอาล่ะพี่น้องครับวันนี้เขาอยู่กับศึกมวยไทย7สีครับที่มวยคู่รองคู่เอกของรายการเลยมวยคู่รองคู่เอกของรายการครับผมชอบด้านมุมแดงครับผมนะชอบด้านไก่ทองครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับหนุ่มสมหนุ่มนั่นกว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าสูงยาวใหญ่เลยนะครับสูงยาวเข่าดีเลยนะครับลักล็อกขึ้นคอดันเสียบดันแทงไปประเภทมวยครบเครื่องอะนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับผมมองว่าไปเป็นไปปลายไปแล้วผมมองว่าทางด้านไก่ทองครับจะชนะด้วยเพลงเข่ารับรองครับทางด้านไก่ทองครับเรื่องหัวจิตหัวใจ 100% อย่างนอนยังไงก็ไม่น็อกไม่รับไม่ครับสจโต้งปราจีนบุรีนะครับหรือว่าเพชรแสนแสบครับสจารุวรรณนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับเปเพชรมวยบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัดครับผมนะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับด้านโดยเฉพาะลูกเจาะยางนะครับเตะเจาะยางแกเนี่ยลูกทีเด็ดลูกหนักแรงนะครับวงในก็ลักล็อกขึ้นคอดันเสียบดันแทงนะครับแล้วก็มีนักสองกัดศอกสวนต้องมองว่าชั่วโมงนี้ครับทางด้านเพชรแสนแสบครับผมนั่นเรื่องสภาพร่างกายดีกว่าเยอะเลยนะครับดีกว่าเยอะนะครับหนุ่มสุดหนุ่มแน่นครับมวยคู่นี้เนี่ยมวยคู่เอกผมเล่นเรื่องสภาพร่างกายนะครับพอไปเปลี่ยนสีไปแล้วผมนะทางด้านปานเทพนะครับหายใจทั้งตูดนะครับผมนะเริ่มออกทะเลนะครับก็ผมก็ชอบนะปานเทพแต่พอมาหลังๆครับร่างกายเอาไม่ได้แล้วนะครับมวยคู่เอกของรายการครับผมออกชอบออกที่เชิญด้านเพชรแสนแสบครับสจโต้งปราจีนบุรีนะครับใครชอบผมจัดตามใครไม่ชอบก็สวนนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหมายถึงขอลาเพียงนี้ขอกราบ